สวัสดีครับชาว Auto Fact Hist ทุกท่าน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมรถยนต์บางคันถึงเป็นมากกว่าแค่พาหนะ ทำไมมันถึงกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของหนึ่งในรถสปอร์ตที่โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา ใช่ครับ เรากำลังพูดถึง Chevrolet Corvette สัญลักษณ์แห่งความเร็ว ดีไซน์ และจิตวิญญาณแห่งอิสรภาพ ที่หลายคนอาจจะรู้จักในฐานะรถสปอร์ตอเมริกัน แต่เบื้องหลังความแรงนั้นมีเรื่องราวซับซ้อนที่รอการค้นพบ Auto Fact Hist จะพาคุณไปเจาะลึก เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าทึ่งของแบรนด์นี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนตัวยงของรถยนต์ หรือแค่อยากรู้ว่าอะไรทำให้ Corvette พิเศษขนาดนี้ คุณมาถูกที่แล้ว ตอนนี้คุณพร้อมที่จะเลือกเส้นทางในโลกของ Corvette หรือยัง เราจะเริ่มจากจุดเริ่มต้นของตำนานนี้กันเลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ณ มหานครนิวยอร์ก เมื่อเชฟโรเลตตัดสินใจเปิดตัวรถสปอร์ต สอง ที่นั่งที่พลิกโฉมวงการ ชื่อของมันคือ Corvette ซี วัน ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อเป็นคู่แข่งกับรถสปอร์ตยุโรปที่กำลังเป็นที่นิยมในเวลานั้น คุณลองจินตนาการดูสิครับ ในยุคที่รถยนต์ส่วนใหญ่ยังเป็นทรงสี่เหลี่ยมเรียบๆ การปรากฏตัวของ Corvette ที่มาพร้อมดีมา สั้นโฉบเฉี่ยวเส้นสายโค้งมน และตัวถังไฟเบอร์กลาส ถือเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความตื่นเต้นอย่างมากในอุตสาหกรรมยานยนต์ ในตอนแรก Corvette ซี วัน มาพร้อมเครื่องยนต์ หก สูบ Blue Flame และเกียร์อัตโนมัติ ซึ่งบางคนอาจจะมองว่ามันยังไม่สปอร์ตพอเมื่อเทียบกับคู่แข่งจากฝั่งยุโรป แต่การตัดสินใจครั้งนี้ของเชฟโรเล่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างตำนาน และเป็นบทเรียนว่าบางครั้งการก้าวแรกที่สำคัญ อาจจะไม่ใช่การวิ่งอย่างรวดเร็ว แต่คือการเริ่มต้นอย่างกล้าหาญ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าการเริ่มต้นที่แตกต่างแต่ยังไม่สมบูรณ์แบบนี้เป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ ถ้าคุณมองว่าการสร้างสรรค์ต้องกล้าที่จะแหวกแนว น่าสนใจที่กำลังจะเกิดขึ้น ในปี หนึ่งเก้าห้าห้า Corvette ได้รับการอัปเกรดครั้งสำคัญที่ทำให้มันกลายเป็นตัวจริงของวงการ การติดตั้งเครื่องยนต์ วี แปด Small Block อันทรงพลังเข้ามา นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ Corvette ไม่ใช่แค่รถสปอร์ตที่สวยงามอีกต่อไป แต่มันคือสัตว์ร้ายที่พร้อมจะตะลุยสนามแข่งและเอาชนะคู่แข่ง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นบทพิสูจน์ว่า Chevrolet รับฟังเสียงวัย อีจานและพร้อมที่จะพัฒนาผู้คนเริ่มหันมามอง Corvette ด้วยสายตาที่แตกต่างออกไป ด้วยพละกำลังที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล Corvette ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริง มันไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็ว แต่เป็นเรื่องของความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและไม่ยอมแพ้ การตัดสินใจติดตั้งเครื่องยนต์ วี แปด คือการตอบสนองต่อตลาด และเป็นตัวกำหนดทิศทางของ Corvette กว่าตลอดกาล รถยนต์คันนี้ได้ก้าวข้ามข้อจำกัดของตัวเอง และสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถสปอร์ตอเมริกัน คุณคิดว่าการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่นี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องไหม ถ้าคุณเชื่อในการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง คุณจะตื่นเต้นกับฉากต่อไปของเรา แต่ถ้าคุณคิดว่าการยึดมั่นในแนวทางเดิมๆ คือสิ่งที่ดีที่สุด บางทีคุณอาจจะพลาดโอกาสในการเห็น วี วัน และแล้วเราก็เดินทางมาถึงยุคทองของ Corvette กับการถือกำเนิดของ Corvette ซี สอง Stingray ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นี่คือเจเนอเรชันที่ปฏิวัติวงการยานยนต์อย่างแท้จริง ด้วยดีไซน์ที่ได้แรงบันดาลใจจากสัตว์ทะเลอย่างปลากระเบน และที่สำคัญที่สุดคือ กระจกหลังแบบแยก ที่กลายเป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่น และเป็นที่ต้องการอย่างมากในหมู่นักสะสมในปัจจุบัน ซี สอง ไม่ได้แค่สวยงาม แต่ยังมาพร้อมนวัตกรรมด้านวิศวกรรมมากมาย เช่น ระบบกันสะเทือนอิสระทั้ง สี่ ล้อ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และควบคุมรถได้อย่างยอดเยี่ยม ดีไซน์ที่ล้ำสมัยผสมผสานกับสมรรถนะที่เหนือชั้น ทำให้ ซี สอง เป็นที่ยอมรับในทันทีว่าเป็นหนึ่งในรถสปอร์ตที่ดีที่สุดในโลก แต่น่าเสียดายที่กระจกหลังแบบแยกนั้นถูกผลิตเพียงปีเดียว เนื่องจากมีปัญหาเรื่องทัศนวิสัย นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของความงาม ที่บางครั้งอาจต้องแลกมาด้วยฟังก์ชัน และตลอดทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ และ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ Corvette ได้สร้างชื่อเสียงอย่างต่อเนื่องบนสนามแข่ง มันไม่ใช่แค่รถที่ดูดี แต่ยังเป็นเครื่องจักรแห่งชัยชนะ ด้วยวิศวกรรมที่ยอดเยี่ยมและขุมพลัง วี แปด ทำให้ Corvette สามารถท้าทายและเอาชนะคู่แข่งจากยุโรปได้อย่างสมศักดิ์ศรี ไม่ว่าจะเป็นเลอมอหรือรายการแข่งอื่นๆ Corvette ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการแข่งขันระดับโลก ชัยชนะเหล่านี้ไม่ได้แค่สร้างชื่อเสียงให้กับแบรนด์ แต่ยังสร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวอเมริกัน ว่าพวกเขาก็สามารถสร้างรถสปอร์ตที่เทียบเท่า หรือแม้กระทั่งเหนือกว่ารถจากชาติอื่นได้ แต่ในทุกๆชัยชนะก็มีความท้าทายที่รออยู่เบื้องหลัง บางครั้งมันก็คือได้กำลังกันด้วยชื่อเสียง บางครั้งก็คือการตัดสินใจที่ยากลำบาก คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในการแข่งขัน คือชัยชนะเพียงอย่างเดียว หรือคือการได้พิสูจน์ตัวเองอย่างเต็มที่ ถ้าคุณเชื่อในการแข่งพุทธศักราช หนึ่ง เก้าเจ็ดสิบ เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลก รวมถึง Corvette ด้วย วิกฤตการณ์น้ำมันและการออกกฎระเบียบด้านมลพิษที่เข้มงวดขึ้นทำให้ผู้ผลิตรถยนต์ต้องปรับตัวอย่างหนัก พละกำลังของเครื่องยนต์ที่เคยเป็นจุดเด่นของ Corvette ถูกจำกัดลงอย่างมาก ทำให้ประสิทธิภาพลดลง และหลายคนเริ่มมองว่า Corvette กำลังสูญเสียจิตวิญญาณของความเป็นรถสปอร์ตไป นี่คือวิกฤตที่ทำให้ Chevrolet ต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยากลำบาก จะยึดมั่นในสมรรถนะสูงสุดเหมือนเดิม โดยเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายและสูญเสียลูกค้า หรือจะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป แม้จะต้องลดทอนความแรงลง นี่คือบททดสอบที่แท้จริงของแบรนด์ ที่ต้องเผชิญกับทางเลือกระหว่างความภักดีต่อรากฐาน กับความจำเป็นในการอยู่รอด คุณคิดว่าการปรับตัวตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปนั้น เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ แต่ Corvette ก็ไม่ยอมแพ้ครับ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ด้วยการเปิดตัว Corvette ซี โฟร์ แบรนด์ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถในการฟื้นตัวและปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย ซี โฟร์ มาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยขึ้น ระบบกันสะเทือนที่ได้รับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด และเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ นี่คือเจเนอเรชันที่เน้นการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เพื่อชดเชยกำลังเครื่องยนต์ที่ลดลง และเพื่อสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือกว่า มันคือบทเรียนว่าบางครั้งความฉลาดก็สามารถเอาชนะความแรงได้เชฟโรเล่ได้แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ในการมองไปข้างหน้า และความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่า การกลับมาของ Corvette ซี โฟร์ เป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าตำนานนี้ยังไม่ตาย และพร้อมที่จะก้าวต่อไปในอนาคต คุณคิดว่านวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เพิ่มเข้ามานี้ ช่วยให้ Corvette สามารถก้าวผ่านวิกฤตได้จริงหรือไม่ ถ้าคุณเชื่อและในที่สุด เราก็เดินทางมาถึง Corvette ในยุคปัจจุบัน ด้วยการปฏิวัติครั้งสำคัญในเจเนอเรชันที่ แปด หรือ ซี แปด ซึ่งเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์วางกลาง นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Corvette ที่ทำให้มันก้าวขึ้นสู่ระดับซูเปอร์คาร์อย่างเต็มตัว การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ เพราะมันหมายถึงการทำลายขนบธรรมเนียมที่เคยเป็นมา แต่เชฟโรเลตก็กล้าที่จะทำเพื่ออนาคตที่ดีกว่า เครื่องยนต์วางกลางไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมรถ แต่ยังเปิดโอกาสให้ Corvette สามารถแข่งขันกับซูเปอร์คาร์ระดับโลกได้อย่างเท่าเทียม ซี แปด คือบทพิสูจน์ว่าแม้จะเป็นตำนานที่ยาวนาน แต่ Corvette ก็ไม่เคยหยุดนิ่งที่จะพัฒนาและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ มันคือได้การดอกเบี้ยงถังใหญ่ที่ผลลัพธ์คือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดของ Corvette หรือไม่ ถ้าคุณหลงใหลในความทันสมัยและความแรงระดับซูเปอร์คาร์ คุณจะต้องชอบบทสรุปของเรา แต่ถ้าคุณยังคงโหยหาความเป็นรถสปอร์ตอเมริกันแบบดั้งเดิม คุณอาจตลอดระยะเวลากว่าเจ็ดทศวรรษ Corvette ได้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นมากกว่าแค่รถยนต์ มันคือสัญลักษณ์แห่งนวัตกรรม ความมุ่งมั่น และจิตวิญญาณแห่งการแข่งขัน จากการเริ่มต้นที่เรียบง่าย สู่การเป็นไอคอนระดับโลก Corvette ได้ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านช่วงเวลาแห่งความรุ่งโรจน์และวิกฤตการณ์มานับครั้งไม่ถ้วน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไป คือ ความตั้งใจที่จะสร้างสรรค์รถสปอร์ตที่น่าตื่นเต้น และมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ยอดเยี่ยมให้กับผู้คน เรื่องราวของ Corvette สอนให้เรารู้ว่า การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ และความกล้าที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหน Corvette ก็ได้ทิ้งมรดกอันยิ่งใหญ่ไว้ในโลกของยานยนต์แล้ว มันคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ทางเลือก และชัยชนะที่ทำให้เราได้เห็นว่า แม้จะเจออุปสรรคมากมาย แต่การไม่ยอมแพ้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง คือสิ่งที่ทำให้ Corvette กลายเป็นตำนานที่แท้จริง และมรดกนี้จะยังคงอยู่ต่อไปอีกนานแสนนาน และนี่คือทั้งหมดของเรื่องราว Chevrolet Corvette ที่ Auto Fact Hist ตั้งใจนำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันครับ หวังว่าคุณจะได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย และความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับตำนานรถสปอร์ตคันนี้ เรื่องราวของ Corvette ยังมีอีกมากมายให้ค้นหา แต่ทั้งหมดนี้คือบทสรุปของความมุ่งมั่นที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกเรานะครับ ว่าคุณอยากให้เราเล่าเรื่องรถยนต์รุ่นไหน หรือแบรนด์อะไรต่อไป ทุกความคิดเห็นของคุณ คือกำลังใจสำคัญของเราในการสร้างสรรค์คอนเทนต์คุณภาพ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe ช่อง Auto Fact Hist พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวความจริงเกี่ยวกับโลกของยานยนต์ที่น่าตื่นเต้นของเรา ขอขอบคุณที่ติดตามชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ